สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะซึ่งจะใช้ไพ่ล้วนนะคะเป็นไพ่เซตที่สวยงามมากนะคะซึ่งนั่นก็คือไพ่ซานต้าทารอตนะคะทำนายในเรื่องของมหัศจรรย์ชีวิตนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้รับจากจักรวาลเป็นของขวัญดีๆเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับจากจักรวาล นะคะในช่วงเวลา ทองของคุณเป็นช่วงเวลาทองของชีวิตในช่วงปลายปีไปจนถึงปีใหม่นะคะซึ่งก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะคะสำหรับการทำนายเนี่ยนะคะครอบคลุมในช่วงระยะเวลาตั้งแต่คลิปออกนะคะไปจนถึงเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยก็แล้วกันนะประมาณนี้นะคะการทำนายก็เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะส้มตั้งใจทำเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญนะคะให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมนะคะเพราะฉะนั้นส้มถือว่าส้มจะพยายามนะที่จะพูดถึงเรื่องราวดีๆนะคะเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะเปิดไพ่ออกมาเพราะว่าไพ่สวยมากๆเหมาะกับการที่จะพูดขยายความนะคะในเรื่องดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณฟังคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเลย รับพลังงานดีๆฟังด้วยความสุนทรีและผ่อนคลาย นะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะฟังคลิปนี้เนี่ยแล้วจะได้มีแรงมีกำลังใจไปหาเงินไปสู้กับงานต่อนะคะมอบเป็นของขวัญให้คุณในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่นี้นะคะโอเคค่ะมาดูกันเลยนะคะสำหรับชาวตุลนะ ใบแรกนะคะขึ้นไพ่ Queen of Wands เสน่ห์นะคะ เสน่ห์เหลือล้นเลยต้องบอกแบบนี้นะคะความ feminine energy นะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะคุณจะมีความแบบว่า soft อะ <laughs> คุณจะมีความ soft อยู่ในตัว นะมีบุคลิกที่แบบว่า น่ารักมีความ soft นะคะมีความนุ่มนวลนะคะคุณเอาเรื่องแบบนี้ไปใช้ในการทำงานและมันมี energy ของความละเอียดละออละเอียดรอบคอบในการงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าคุณเป็นตัวแม่นะ ในเรื่องของความสำเร็จในการทำงานที่จะเกิดขึ้นนะคะนะแล้วก็ บางคนเนี่ยมีเจ้านายหรือหัวหน้านะคะที่ส่งเสริมคุณดีมากๆโดยส่วนตัวคุณเองเนี่ยส้มมองว่าตัวคุณเองมีสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะทำอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จในเรื่องของการที่จะจบกับธุรกิจเก่า นะคะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะขึ้นไพ่เดทขึ้นมามันคือเรื่องของการจบกับอะไรเดิมๆเก่าๆซึ่งคุณตั้งใจมานานแล้ว ไม่อยากอยู่ในที่ที่ คนไม่ให้คุณค่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมบางทีอาจจะเป็นต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่อยู่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่ไปเลยที่ทำงานไปเลยหรือเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจแบบเปลี่ยนโฉมใหม่ไปเลยแบบนี้ก็ได้ นะคะมันเป็นการเชนพลังงานนะคะส้มจะบอกเลย นะคะเป็นการเชนพลังงานแบบ ยิ่งใหญ่นะปีใหม่นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็น energy ที่คุณตั้งใจมันไม่ได้เกิดขึ้น แบบบังเอิญ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องที่คุณวางแผนมานานแล้ว Two of Pentacles เพื่อเรื่องเงินค่ะ หลายคนอาจจะเคยทำงานทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโฟลว์ในเรื่องเงิน นะคะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว นะคะเพื่อ ความสำเร็จในงานเพื่อความสำเร็จในเรื่องของเงินที่มากขึ้นด้วยเพื่อตัวเงินที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะส้มมองว่าเงินแหละมากขึ้นกว่าเดิมแน่ นะคะหลายคนจะมีเงินเก็บนะคะ นะได้เงินมาเพิ่มมาเติม นะคะได้มีพลังงานชีวิตใหม่ๆในเรื่องของธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มาเสริมมาเติมในเรื่องเงินให้กับคุณทำให้คุณน่ะมีเงินเก็บมากกว่าหนึ่งที่ เงินคล่องและมีเงินเก็บนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะคะ2เหรียญไพ่สวยมากไพ่2เหรียญคือ energy เงินที่ดีมากๆเลยค่ะ นะคะมันมีเงินเก็บอ่ะมันไม่ใช่แค่มีเพื่อใช้ ก่อนหน้านี้อาจจะมี ง่าย ได้เงินง่ายใช้คล่องแต่มันไม่มีเก็บอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างหรือเปลี่ยนในเรื่องงานเปลี่ยนในเรื่องธุรกิจบางอย่างเพื่อให้เงินน่ะ มันมีเม็ดเงินมากขึ้นแล้วมันมีเก็บนะคะ Queen of Cups ค่ะ อันนี้มันคือเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะหรือว่าดีลใหญ่โอกาสใหญ่ที่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยส้มมองว่ามีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะมีเสน่ห์จริงๆไพ่เสน่ห์ขึ้นเลย นะคะ เป็นลักษณะของความมีเมตตาความอ่อนโยนความอ่อนหวานซึ่งเอาไปใช้กับในเรื่องของการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าดีมาก นะคะ Queen of Cups แล้วตามมาด้วย The Empress ค่ะ โหอันนี้คือไพ่เสน่ห์แบบไพ่ใบใหญ่เป็นเสน่ห์แบบทรงคุณค่า สง่างามนะคะถ้าพูดถึงดวงเรื่องความรักนะคะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักค่ะ นะคะคุณจะได้พบกับผู้หญิงที่ดีนะมาเป็นแม่ของลูกหรือตัวคุณเองถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้รับเลือกให้เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ค่ะ คุณจะ คือได้รับการแบบ ยกย่องอ่ะ ให้เป็นตัวจริงให้เป็นคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยในความสัมพันธ์ค่ะ เพราะคุณน่ะ ไม่ดูถูกตัวเอง คุณน่ะมั่นคงในคุณค่าของตัวเองมากๆเลย นะคุณเป็นคนมั่นคงมีความมั่นใจเป็นคนรักษาคุณค่าในตัวเองดีมากๆนะคะ The Empress นะคะอันนี้คือไพ่จักรพรรดินี นะคะในเรื่องงานก็ดีในเรื่องงานคือขึ้นแท่น ได้รับงานใหญ่ได้รับตำแหน่งใหญ่ นะคะแล้วพลังงานของดวงเศรษฐีนีดวงนารีอุปถัมภ์แรงมากๆนะคะสำหรับไพ่2ใบนี้นะคะถ้าคุณเป็นเพศหญิงเนี่ยคุณสร้างความร่ำรวย คุณสร้างความเคารพได้จากตัวคุณเองเลยนะคะ นะคุณสร้างตำแหน่งอำนาจหน้าที่ได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยการที่ไม่ต้องใช้ energy ความดุดันด้วย โอ้มันดีขนาดนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าดีมากๆเลย นะคะในเรื่องของทั้งงานและความสัมพันธ์นะคะใครก็อยากอยู่ใกล้นะคะ คนแบบใจเย็นๆคนใจดีอะไรประมาณนี้นะคะใครก็อยากจะอยู่ใกล้นะคะ และใครก็อยากจะให้โอกาสค่ะ Nine of Pentacles นะคะ อันนี้คือไพ่9เหรียญไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เสน่ห์ของคุณน่ะดึงดูดผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ บอกเลยว่ามาแน่นอนอาจจะมีสายเปย์เข้ามาในเรื่องความรักหรืออาจจะมีในเรื่องของการงาน ดีลใหญ่ ถ้าเกิดว่าเป็นเงินจำนวนมากๆก็เป็นแสนน่ะ แสนขึ้น6หลัก นะคะถ้าพื้นดวงปานกลางนะคะก็เป็นพันเป็นหมื่นรับพลังงานดีๆไปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่ดึงดูดทรัพย์ดึงดูดผู้อุปถัมภ์เลยค่ะนะคะดีมาก เสน่ห์ดีค่ะนะคะ อยากให้คงไว้เลยนะคะดีมากๆในเรื่องของโชคลาภนะคะขึ้นไพ่เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์นะมาจากสัตว์เลี้ยงหรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็เป็นคนขยันก็มีนะคะมาจากชาวธาตุลมนะคะมาจากเลขทะเบียนรถหรือว่าเลขที่บ้านก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะของเลขที่บ้านของ คนใจร้อนๆหน่อยนะคะหรือว่าเป็นรถที่เหมือนกับวิ่งเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ย นะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 01 หรือ 00 หรือ 6966 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะมันขึ้นมาประมาณนี้ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ